เออแม่จะด่า
บวกกับหน้าตาเป็นอาวุธ <laughs> อุ้ยฉันออกจะสวย ยังไม่ได้เอามะละกอดำเนินไปปลูกเลย ซื้อมายังไม่ได้ไปปลูกเลย
มะละกอดำเนินบ่
เออนี่ดำเนินสองต้น ซื้อปลูกที่ดินใหม่นะนะ
โอ้ ตลาดนั่นบ่
จ้าต้นละสิบบาท
เออ
มะละกอดำเนินนวลขาวดำเนิน
หมูดำเนิน มาให้ปูมา ให้ปูมา
ฝนฝนจะตกเด้ไม่ออฟนี่
เออนั่นแหละบรรยากาศดีแล้วนี่วันนี้น่ะ อากาศดีแต่เช้าเชียว
เออนั่นแหละเหมาะกับการขึ้นเสาเอกนะมือนี่
โอ้ยเลิกงามยามดีแท้
ใช่ เออ เลิกงามยามเอามือนี่แล้วเนาะ
เอาเมื่อวานเขา
เออเอามือนี่แหละอ่ะ อ่ะรวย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 กันทุกคน อ่า
รวยรวยรวย
รวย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 เฮงเฮง
เดี๋ยวให้พ่อมาสับ
อืมนะเอาไปจับผลไม้สวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราช้าแต่แต่หมด เฮงเฮงรวยรวย
อันมีดได้ลุง
เจาะก็ได้
เดี๋ยวจะพาเจาะ
เราจะไปนู่นแล้วมาตั้งก่อนก็ได้เบน ตั้งเลยค่ะ อืมถอยออกมาก็ได้ เดี๋ยวคนละได้ว่าไว้เรา โทรศัพท์คุณจะคุณบ่
อันเนอะ
โทรศัพท์
อยู่ไหนอ่ะ
เบนเอาอยู่กระเป๋านี้
นี่ไง เทเทเดี๋ยว
ขึ้นไลฟ์สักหน่อยนิดนึง เพราะว่าเช้าอยู่เดี๋ยวค่อยทำคลิป
อืม
ใส่ใส่ก่อนคือปลาอยู่บ้านเนี่ย
ให้ถือเด้อวันนี้เด้อ
อืม
ให้ถือเด้อวันนี้เด้อ
โอ้วันนี้จะถูกรางวัลใหญ่แล้ว โอ้มะพร้าวคืองามแท้ มะพร้าวงามงาม สวัสดีจ้าพี่อุบลคุณพัฒนรินทร์คุณสนิทนะคะพี่พรหมูอ้วนหยอกหยอก
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ
เก้า
วันนี้ก็จะเป็นการขึ้นเสาเอกบ้านผู้ใหญ่ใจดีบ้านพี่เรวดี นะคะ
โอ้ตั้งหมานเถอะวะ
อืม
ก็ชิมายาใส่แล้ว
<laughs> อันนั้นเขาเรียกอะไรน่ะน่ะ
หึ
นั่นน่ะ
อันไหน
นั่นน่ะที่จะ
อันไหน
อ๋อเขาเรียกว่าอันนี้มันเป็นอันผลึกของเขาเอิญนะ
เออที่พ่อพ่อเปาจะใส่อันนี้น่ะใส่เงินเข้าไปอ่ะ
ใส่ใส่ใส่
ใส่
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 โอ้ขึ้นเสาเอกเนาะเดี๋ยวเราดูไว้เป็นประสบการณ์นะ
ใส่เงิน
จ้ะเป็นประสบการณ์ที่เราก็ต้องขึ้นเหมือนกัน นี่นะคะมีผลไม้เก้าอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้ะผลไม้เก้าอย่าง
ก็ใบคูณใบยอใบอะไรอีก
ใบคูณใบยอใบ
ใบยม
ใบยม
ใบคูณใบยอใบ
ใบคูณใบยอใบยมแล้วก็ได้ ได้ธูปแล้วก็ใส่
ยอดอ้วยยอดยอดยอดกล้วยยอดอ้อย
แล้วก็ใส่เงินลงไปแต่อย่างน้อยต้องมีเหรียญเก้าบาทอยู่ในนั้นด้วย
มีแล้วค่ะ
เออ
เงินเขาพี่เขาฝากไว้แล้ว
ค่ะนั่นแหละ เทียนมีเทียนนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปรีดจดไว้ เพราะว่าจะใส่เสาเอก
เดี๋ยวจะมาขึ้นด้วยเนาะ
อืม
อืม
ดูไว้เอาไว้ทำตอนเราขึ้นเสาเอกใช่จ้ะพี่ ถูกค่ะถูกค่ะ
ประเพณีผู้ไทย
อืมประเพณีภูไทยเพราะอยู่ภูไทยต้องเฮ็ดตามภูไทยนะพี่น้อง จ้ะ เฮาจะมาเป็นผู้ไทย
ไม่ใช่พูลวิลล่าเหรอ
<laughs>
พูดวิลล่าละ พูดวิลล่าละเนาะแอน
เออ โอ้ยมัดอันนี้มันงามเลยพี่น้อง งามนะอันนี้ความหมายคือ
เอาเอา ความหมาย
ความหมาย
ซ่อนใส่
คือให้มีเก็บเงินเก็บทองป่ะ
ใช่
มีโชคมีชัย
ให้โชคมีโชคมีชัย
มีโชคมีชัย
ซ้อนใส่อะไรนะ
สอนใส่ซ้อนเงินซ้อนทองซ้อนเงิน
ช้อนเงินช้อนทองนะคะ
ซ้อนเงินซ้อนทองล่ะ
ความหมาย นี่ข้างในมีแต่เงินเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เออ
หมดแล้วผลไม้ค่ะ
อืม
โอเคเต็มพอดี
โอ้โหพอดีเลย อืมไม่ออฟเอา
ตัดใช่ไหม
เอา
ตัดก่อน
เอาตัดก่อนเพราะ
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เอาเอาของเสา
อืม อืม
เอาวาง
วางก่อน
โอ้โห โอ้ พวงมาลัยก็งามงามเลยพี่น้อง
ได้หมดค่ะดาวลงดาวเรืองได้หมดค่ะแอน
อืม งามงาม <laughs> ดูดูดูคนเน็ตเวียกได้ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว
มะพร้าวห้าว เออมะพร้าวเขาไหว้แล้ว สร้างมาแล้วบ่
ยังค่ะเตรียมไว้ค่ะย่า
เออ
เตรียมไว้ให้เสร็จแล้วเราก็จะยกกันไปเลย
จ้ะ
เดี๋ยวไปเอาใบใบย่อมใบคูณใบย่อก่อน
วันนี้ไปร่วม ไปร่วมยินดีกับ
เออเอามานั่นนะ
เอ่อ พี่เรวดีนะคะพี่เรวดีขึ้นเสาเอก
มัดใส่ใส่
เอาเลย
นะคะเพราะ
ใส่ก็ยัง
ในฐานะนะคะ
ใบนะ
ได้เบิร์ด
เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่
ใส่ต่างหาก
อยู่ใกล้ๆนะคะ
อันนี้ตั้งห้านี่มัดหนึ่ง
แล้วก็อันนี้ต่างหาก
ทำทำบ้านอยู่ใกล้ๆลุงช่างนะคะ
ทูบเทียน
อ่ะก็เราพวกเราเองที่อยู่ที่นี่เนาะ
ลูกกระชุดแต่ว่า
เราก็ต้องไปร่วมแสดงความ
จุดก็ได้มัดที่นี่ผมได้
ยินดีนะคะอ่ะ ยินดีนะคะมีเพื่อนบ้านคนใหม่
มะพร้าวนะคะ
นะคะ พี่เรวดีเองก็ ทำบ้านอยู่ใกล้ๆนะวังปู่นะคะเพราะว่า
สามตอน
เวลาเพิ่น ไปมานะคะก็จะได้มาพักผ่อนนะคะจ้ะ
พุ่งอยู่แล้วเนาะมัดสติ
อ้าวลงแล้วบ่ย่า
ลงแล้ว
อืม
ค่อยรู้มันครบชั่วโมงแล้ว
ค่ะพี่
โอ้หลังจากจะ นอนอิ่มไหมเนี่ยดูเดินเฉย
เอออิ่มอยู่
เอ้ ย
อันต้องต้องเข้าไปอันนั้นใหม่ค่ะต้องเข้าไปกด
เตรียมได้เตรียมเทียนเตรียมธูปนะคะ ไปโฮฮิ้วค่ะเวลาเขาเอาเสาลงลงหลุมใช่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้นะคะจ้ะอืม
นี่ค่ะมันจะมีใบยอ
อ่ามีใบยอมีใบยอ
ใบยอใบยม
อ่าใบยอใบยมนะคะ
ใบคูณ
เดี๋ยวจะไปริดใส่ไว้ใน
ใบเดน
ในไอ กระดาษไว้นะคะหรือว่าในในโทรศัพท์เรา เป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะ มีสวัสดีค่ะ
ค่ะเตรียมไว้ค่ะย่า
เออ
เตรียมไว้ให้เสร็จแล้วเราก็จะยกกันไปเลย
จ้ะ
เดี๋ยวไปเอาใบใบย่มใบคูณใบย่อก่อน
วันนี้ไปร่วม ไปร่วมยินดีกับ
เออเอามานั่นนะ
เอ่อ พี่เรวดีนะคะพี่เรวดีขึ้นเสาเอก
มัดใส่
อันเดอ
นะคะเพราะ
ใส่ก็ยัง
ในฐานะนะคะ
ใบนะ
ได้เบิดใส่ตั้งห้าอันนี้ตั้งห้านี่มัดแล้วก็อันนี้ตั้งห้า
เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ อยู่ใกล้ๆนะคะ ทำทำบ้านอยู่ใกล้ๆลุงช่างนะคะ
ธูปเทียน
อ่ะก็เราพวกเราเองที่อยู่ที่นี่เนาะ
ทูบประชุดแต่ว่า
เราก็ต้องไปร่วมแสดงความ
จุดก็ได้มัดเท่านี้ผมได้
ยินดีนะคะนะ ยินดีนะคะมีเพื่อนบ้านคนใหม่ นะคะ พี่เรวดีเองก็ ทำบ้านอยู่ใกล้ๆ นะวังปู่นะคะเพราะว่า
สามตอน
เวลาเพิ่น ไปมานะคะก็จะได้มาพักผ่อนนะคะจ้ะ
พุ่งอยู่แล้วเนาะมัดสติ
อ้าวลงแล้วบ่ย่า
ลงแล้ว
อืม
ค่อยรู้มันครบชั่วโมงแล้ว
ค่ะพี่
โอ้หลังจากจะ นอนอิ่มไหมเนี่ยดูเดินเฉย
เอออิ่มอยู่
เอ้ ย
อันต้องต้องเข้าไปอันนั้นใหม่ค่ะต้องเข้าไปกด
เตรียมได้เตรียมเทียนเตรียมธูปนะคะ ไปโฮฮิ้วค่ะเวลาเขาเอาเสาลงลงหลุมใช่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้นะคะจ้ะ อืม
นี่ค่ะมันจะมีใบยอ
อ่ามีใบยอมีใบยอ
ใบยอใบยม
อ่าใบยอใบยมนะคะ
ใบ
เดี๋ยวจะไปริดใส่ไว้ใน
ใบเดน
ในไอ กระดาษไว้นะคะหรือว่าในในโทรศัพท์เรา เป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ